สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับ Stallion นะครับผม VTR นะครับ 125 cc นะครับ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผม โดยรวมสวยนะครับ ชุดสีเดิมนะครับผม อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับตามการใช้งานบ้างนะฮะ โดยรวมยังเงาๆเลย แฮนด์บาร์นะครับ อันนี้ไม้เป็นไม้แต่งแล้วนะครับ กุญแจให้มา2ดอกครบนะครับผมอันนี้เป็นไม้แต่งนะครับเป็นดิจิตอลนะครับ ท่อเดิมๆนะครับผม ล้อยางนะครับ ดอกเหลือๆเลย มีกันดีดด้านหลังนะครับ เครื่องยนต์นะครับเดิมๆนะครับพร้อมใช้งานสะอาดมากนะครับ ตัวรถพร้อมใช้งานนะครับผม คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 17,900 บาทนะครับมีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ